เฮ้ยแล้ววายอย่างนี้ขอยตัวหนึ่งมาดิแล้ววายมาว่ะน้องนอนน้องนอนมาดิแล้วบวกกระจายผมบอกเลยรอบนี้บวกกระจายฮะขอเต็มกระดานขอยโต้เต็มกระดานมาอีกหน่อยนึงอือหือแล้วได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีนักรักแฟนสล็อตแฟน พี จี แฟนบาคาร่าทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มากับทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาทอยู่เกมโมจินั่นเองนะฮะวันนี้ก็นะจะมาจัด bet สี่พัน เลยแล้วกัน นะ สี่พัน เลยนะ จัดไปฮะ bet ที่แพงที่สุดเลยแล้วกันนะเล่นให้เด็กดูไปวันนี้นะได้แบบตึงๆไปเพราะนี้มาครึ่งแสนเลยฮะทุนมาครึ่งแสนนะห้าหมื่นห้าพันนะฮะวันนี้นะน่าจะมาเยอะที่สุดละสำหรับทุนนะฮะวันนี้เรามาเยอะพอสมควรเลยฮะดูโมจิก็มีอะไรบ้างเอ้ยรูปอุนรูปอุนจินะอันนี้รูปอุนจินะมากับวายนะฮะจัดไปฮะทีอีโต้ฮะมาอีกไหมมีไหมอือหือจัดไปคูณสองจังหวะนี้จัดไปสี่พันแปด สี่พันแปดมาอ่าเกมนี้เป็นเกมใหม่เกมนึงนะที่ผม เพิ่งเคยเล่นนะเพิ่งเคยเล่นเลยก็ว่าได้นะช่วงนี้ก็จะสลับเกมเล่นไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้แบบอยากเล่นเกมแปลกๆใหม่ๆมากนะเมื่อก่อนนะผมก็จะไปชอบเป็นเกมเกมวัวเกมหนูเกมเสือ อ่าแล้วก็เกมแบบพวก สาวถ้ำ มาจองเว อะไรพวกนี้นะฮะอ่าเป็นต้นนะเป็นต้นเป็นต้นนะแต่มีอีกหลายเกมที่ผมชอบนะ ก็มาจัดเกมใหม่ๆเนาะช่วงนี้ มาเริ่มกันใหม่ฮะมาโอ้โหเราเป็นสี่พันรุ่นเลยว่ะทุกคนมาเอ้ยอุนจิมาอยู่ scatter เข้าด้วยฮะในวันนี้ไปฮะจัดไปฮะมาดิก็มาดิฮุกฮุกนะก็มาดิฮุกฮุกฮะ จัดอยู่เอาอยู่เอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องนะฮะ มาดิอุนจิกับแก้วเบียร์อีกแล้วใช่ไหมจัดไปอีกคูณสอง สี่พันแปดโอ้โหเท่าเดิมเลยว่ะ จัดไปอีกสี่พันแปดนะ scatter จะเป็นไงวะทุกคนไม่เคยไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นเลยนะสำหรับเกมนี้มาแก้วเบียร์ แบบจังๆจัดไปฮะมาเรื่อยๆมาวายมาอยู่แล้วไหลต่อจังหวะนี้เออ ไหลไหม จัดไปคูณสองฮะแปดพันฮะมาดิแล้วได้มาแปดพันนะรอบนี้นะ ได้มาแปดพันดิ ก็มาดิฮูกฮูกก็มาดิเอามาเออแล้วจะตอนนี้ไม่ใช่จังหวะนี้ เฮ้ยขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อน มาดิเฮ้ยมาดิอุนจิอุจจาระอุนจิอุจจาระอีกคูณสองฮะอ่าอ่าแล้วช่วงนี้นะครับเรามีกลุ่มนำเล่นสล็อตแล้วนะฮะใครที่อยากเข้านะก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะนะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะว่าอยากเข้าอุ้ยโอ้โหแล้วมาเต็มกระดานอย่างนี้ โอ้โหทำสองไม่มีตัวคูณทุกคนน่าเสียดายนะใครที่อยากเข้ากลุ่มสล็อตคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะฮะเดี๋ยวเราพาถึงเข้านะฮะนะตอนนี้มีคนนำสล็อตบวกกันแน่นอนอยู่แล้วนะมีแบบว่า อาจจะแบบมีโดนบ้างนะไม่โดนเลยก็ไม่ใช่ไงไม่โดนเลยก็ไม่ใช่นะแต่ว่าโอกาสบวกนี่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะส่วนน้อยที่จะไม่บวกนะนะ มาดิคูณสี่จัดไปฮะหมื่นสองแปดร้อยฮะมาดิ อุนจิจัดให้ฮะอุจจาระ <laughs> แม่งจะเรียกอันนั้นแม่งก็นะ มาดิไวเข้าสองตัวฮะมาลุ้นหน่อยเออขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย อ่าหมื่นสองได้อยู่ฮะหมื่นสองก็ได้อยู่แต่เบ็ดละสี่พันเลยนะ หมุนสามพันก็ หมุนสามรอบไม่ใช่สามพันมาเออ เอ้ยอุจจาระแม่งได้โคตรบ่อยเอ้ยมาฮะเต็มกระดานไหมจังหวะนี้เออ ขอแบบแน่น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 เออคูณสองโอเค จะไปสองหมื่นสี่ฮะได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะได้ทีละหมื่นสองหมื่นก็โอเคนะแบบสี่พันได้ทีละหมื่นสองหมื่นก็โอเคนะมาแก้วเบียร์จังหวะนี้เออ จะไปดิมาอีกหน่อย จะไปคูณสองแปดแปดพันฮะ อืมอืมไอ้ มาดิฮุกฮุก ขอเน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อยฮึฮึเออหกพันสี่มา ระเบิดไหมโอ้ไม่ระเบิดมันไม่มีระเบิดมาลุ้นให้มันระเบิดนะเมื่อกี้ลุ้นให้มันระเบิดนะ แล้วตอนนี้นะใครมีสูตรหรือแบบมีเกมไหนที่แบบมันบวกปังๆนี่แบบไปใครไปรู้มาก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะอยากให้ผมลองเล่นเกมนู้นเกมนี้ก็ว่าได้นะแบบไปเจอช่องนู้นช่องนี้บวกฮะเกมนี้แจกดีมากเลยอยากให้พี่ลองคอมเมนต์พูดคุยได้นะคอมเมนต์บอกได้นะผมจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะจัดให้แบบ เฮ้ยละวายอย่างนี้ขออีกตัวนึงมาดิ ละวายมาว่ะน้องๆน้องๆมาดิแล้วบวกกระจายผมบอกเลยรอบนี้บวกกระจายฮะขอเต็มกระดานขอโต้เต็มกระดานมา อีกหน่อยนึง อือหือแล้วได้อยู่ละห้าตัวโอ้โหรู้เรื่องคูณสิบสอง เจ็ดหมื่นสองคูณสิบสองฮะน้องๆเจ็ดหมื่นสองคูณสิบสองฮะ เจ็ดแสนแปดแสนบวกฮะเกือบล้าน เป็นล้านเลยพี่ เอ๊ะเป็นล้านเลยพี่ โอ้ยได้เด็กดูไว้ฮะในวันนี้นะได้เด็กดูไว้มาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮุกฮุกฮะ เป็นล้านเลยพี่แปดแสนหกพัน เอ้ยแปดแสนหกหมื่นสี่พันนะรอบสำหรับรอบนี้นะโอเคก็วันนี้จะประมาณนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ